วัด เพชรบุรี สุสานทุ่งมนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับก็คือวัดหลวงปู่หงที่จังหวัดสุรินทร์ ผมจำไม่ได้ว่าปีนั้นปีอะไรประมาณปี4กว่า43หรือ45ผมจำไม่ได้นะครับ ตอนนั้นหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ยนะฮะ คนยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่หลวงพ่อเพี้ยนเนี่ยก็จะ มีชื่อเสียง ในแค่เป็นสายๆหรือในจังหวัดหรือคนที่เล่นพระเล่นอะไรต่างๆนานาก็จะรู้จักแต่คนที่ไม่ได้เล่นพระเล่นอะไรก็ไม่ได้รู้จักคุ้นชิดนะตอนนั้นนะครับ วันนั้นหลวงปู่ทำพิธีพุทธาภิเษกใหญ่นะครับผมจำได้เลยวันนั้นก็จะทำพิธีแห่หลวงปู่นะครับหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ยมาถึงก่อนเวลา นะฮะท่านก็นั่งอยู่บนรถตู้ท่านก็เปิด ประตูข้างรถตู้ท่านก็นั่ง จอดรอนะฮะนี่ขบวนก็แห่ผ่านท่านก็ไม่มีใครรู้จักท่านเลย ผมเนี่ยเคยคุ้นท่านอยู่ ไอ้คุ้นแล้วไม่คุ้นเท่าไหร่หรอกครับแต่ด้วยว่า ใจเราอะ เราศรัทธาเราเห็นแล้วท่านคงไม่ใช่เป็นพระธรรมดาหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ยถ้าไม่ยิ้มเนี่ยดุนะครับ ก็ดูท่านดุนะท่านดูหน้าตาท่านเคร่งขรึมวันนั้นก็เลยตัดสินใจ นะฮะเดินเข้าไปกราบท่านที่รถตู้ พอกราบท่านเสร็จท่านก็ยิ้มหัวเราะนะครับ นะฮะเอามือทุบหัวผมนะฮะ ครั้งนั้นเลยครั้งแรกเลยที่เจอหลวงพ่อเพี้ยน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็ไปมาหาสู่เรื่อยมาครับหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อจำคนแม่น นะฮะ ผมขอเล่าปาฏิหาริย์อีกอย่างหนึ่ง นะฮะ ผมเคยไปหาหลวงพ่อที่วัดแต่วันนั้นน่ะมันหลง รู้สึกว่าวันนั้นคนที่ขับรถให้ผมมันพาผมเข้าไปทางท่าวุ้งหรือต่างๆนานาก็ โอ้โหเลาะทางชลประทานไปไกลมากเลย หลวงพ่อเนี่ยจะเลิกรับแขกเนี่ยประมาณสัก 4-5 โมงเย็นถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ไปถึงวัด5 โมงกว่าจะ6 โมงอยู่แล้วก็คิดว่าไม่ทันพอไปถึงวัดเงียบแล้ว นะฮะพอเดินเข้าไปถึงหน้ากุฏิท่านก็จะมีพวกขายลอตเตอรี่กำลังเก็บแผง เขาก็พูดว่ามาแล้วมาแล้ว อาจารย์พลมาแล้วผมก็งงนะไม่ได้เอะใจเอ๊ะทำไมเขารู้จักวะหรือเขารู้ได้ยังไงว่าเรามานะฮะ เขาบอกเข้าไปเลยเข้าไปเลยหลวงพ่อรออยู่ นะฮะผมก็คิดในใจว่าหลวงพ่อ รอเราได้ยังไงเพราะเราเองอ่ะไม่ได้บอกใครเลยว่าเราจะมากราบหลวงพ่อพอเปิดประตูเข้าไปเจอคณะกรรมการวัดที่หน้าตู้ทุกคนอาจารย์อาจารย์รีบเลยหลวงพ่อรออยู่หลวงพ่อนั่งรออยู่สักพักแล้ว ผมก็ยิ่งเอะใจไปใหญ่เลย ก็คลานเข้าไปกราบตักท่าน ท่านก็เอาที่ผมน้ำมนต์นะฮะตีหัวผมปั้งเลยหัวเราะไอ้ห่าไอ้พล มาช้าจังวะแล้วก็คนที่อุปถากอยู่ข้างๆท่านว่าหลวงพ่อนั่งรออยู่เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมปิติมากเลยนะว่าไม่ทราบว่าหลวงพ่อเนี่ยท่านรู้ได้ยังไงหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ไปครั้งไหนครั้งไหนหลวงพ่อก็จำผมได้ นะฮะครั้งล่าสุดก่อนที่หลวงพ่อจะมรณภาพผม